ทำอะไรอยู่หมูดอย
หยาบคาย
<laughs> เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่าหมูดอยเดี๋ยวหน้าตาเป็นแบบนี้
น่ารักใช่ไหมคะ
ใส่โอ้โห ดอยมากเลย
มาทำไมแล้วตัวเองอ่ะหมูดำ
ให้รู้ซะบ้าง
นี่อยู่ที่
เห็นไหมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยทักทายท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ1ใน77นะครับผมพัฒนาการเกิดครับ
Jidapa Leoprasertkul ค่ะ
วันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วเห็นไหม
นี่เราอุตส่าห์พ้นแบบว่า702โค้งโดยไม่อ้วกขอบอก
โธ่ เราถึงได้มาเจอหมูดอยนี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าที่ปายมีอะไรแปลกๆให้น่าชมบ้างแล้วก็รีสอร์ทสวยๆโอ้ยชัวร์
มีแปลกจริงเหรอก็เชื่อหลันแล้ว
โอ้แน่นอนไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
ช่วงหย่อนกายสบายใจ
ตอนนี้เรามาเที่ยวปายนะผมมาอยากให้คุณมาไหว้พระขอพรก่อนนะครับเพราะว่า
ดีค่ะ
มันจะเป็นสิริมงคลของพวกเราใช่ไหม
ดีค่ะจะได้แบบว่า คุ้มครองให้เราปลอดภัยในการเดินทาง
ผมก็เลยเนี่ยอยากจะชวนท่านผู้ชมและคุณหุยด้วยมาเที่ยวกันมาไหว้พระด้วยที่ WatNamHu
ก็มีพระให้นมัสการแล้วพิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะ
ใช่ ที่นี่นะครับความศักดิ์สิทธิ์ของที่วัดนี้นะครับพระพุทธรูปที่นี่จะเป็นพระพุทธรูปที่สามารถเปิดเศียรได้นะครับแล้วข้างในเศียรนั้นจะมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลออกมาอยู่ตลอดนะครับ
ไปเติมน้ำหรือเปล่า
เคยมีนะครับที่ ชาวบ้านหรือว่าคนหลายๆคนนั่งเฝ้าเลย
ค่ะ
เอาน้ำออกหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ปิดไปแล้วนั่งเฝ้าตลอดทั้งคืนรุ่งขึ้นมาน้ำก็ขึ้นมาอีกเต็มเหมือนกันนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะครับจากนั้นแล้วเนี่ยที่นี่ยังเป็นอีกที่หนึ่งที่มีสิ่งสำคัญมากๆเลยนั่นคือเป็นที่เก็บอัฐิของพระสุพรรณกัลยาพระพี่นางของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เราเห็นด้านหลังนี้นะครับนี่คือศาลของสามกษัตริย์นะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระสุพรรณกัลยาแล้วก็พระเอกาทศรส
อ๋อ
ซึ่งมาครั้งเดียวคุ้มครับได้มาเรียนรู้ วัฒนธรรมประวัติศาสตร์แล้วก็ไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ไป
เราไปกันดีกว่าปะ
ว่าพระก่อนค่ะ
ผู้ใหญ่ครับช่วยแนะนำให้เล่าให้เพื่อนผู้ชมฟังนิดนึงว่า ประวัติความเป็นมาของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกก็เป็นพระวิหารร้างเนาะ ทีนี้ครูบาศรีวิชัยเขามาบูรณะขึ้นใหม่นะตอนแรกก็มีพระพุทธรูปองค์นี้องค์เดียว นะ
ค่ะ
พระสิงห์สามนะสมัยเก่านะเรียกว่าพระสิงห์สามแต่ไม่มีชื่อท่านนายอำเภอมาตั้งให้ว่า พระพุทธรูปอุ่นเมืองนะครับ
อื
นะ
ม
ตอนแรกก็เรียกพระสิงห์พระสิงห์เท่านั้นแหละ
อ๋อ
นะมีองค์เดียวเท่านี้นะครับ
ค่ะ
5 องค์ข้างหลังนี้ครูบาศรีวิชัยเขามาบูรณะขึ้นใหม่กับพระวิหารนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เจดีย์ก็อยู่ข้างหลังก็มีพระเกศากับพระอาทิตย์พระพี่นางสุพรรณกัลยานะครับ
ค่ะ
พระนเรศวรมาถวายในเจดีย์ด้านหลังพระวิหารนี่แหละครับ นะ
ก็ได้เท่าที่ทราบก็คือจะมีพระเกศาของพระพี่นางแล้วก็พระอาทิตย์ด้วยใช่ไหมครับที่พระนเรศวรท่านนำกลับมาเมืองประเทศไทย
ครับครับ ครับ ครับ
อ่า
เอามาถวายไว้ตรงนี้แหละครับเป็นป่าล้างนะสมัยนั้นนะเมื่อไอ้พระนเรศวรเอาพระเกศากับพระอาทิตย์มาถวาย
แล้ว ค่ะ
ก่อเป็นเล็กๆไว้ก่อน
ค่ะ
อืมแล้วสุ
แล้วมาทราบ
แล้วก็ทีหลังมาครูบาศรีวิชัยนี่แหละครับมาบูรณะขึ้น สร้างเจดีย์ครอบอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วองค์พระนะคะทราบได้ยังไงคะว่าเปิดเกศาได้
มีพระพุทธรูปองค์นี้
ค่ะ
กระเด็นตก
อ๋อ
จมกองขี้ดินนะครับ
ค่ะพระเศียรก็เลยเปิดออกมา
พากันมาขุดครับไอ้พระเกศนี่ก็ไปอีกที่หนึ่ง
ตัวค่ะ
ไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ตามหา เอาพระพุทธออกมาแล้วก็ พระเกศไม่มี
อ๋อ
ก็ตามหา
ตามหาแล้วก็มาครอบพอดีค่ะ
ก็มาประกบกันดู ก็พอดีเลยครับ
อืม
เนี่ย
อ๋อ
แล้วที่ว่าทำไมถึงได้ทราบว่าเอ๊ะมีน้ำอยู่ข้างในพระเศียรของพระพุทธรูป
ตอนแรกก็ นี่แหละประทับอยู่ไอ้คนบนต้นก้อนหินนี่แหละครับนะ ก็นึกว่าน้ำฝน
หยดลง
อ่าฮะ
มาขัง
ค่ะ
เอาเข้ามาอยู่ในพระวิหารหลังคาก็ไม่ค่อยดีก็นึกว่าน้ำฝน
ค่ะ
ตกมาขังอีกก็ตักออกทิ้งอย่างนั้นเลยครับนะ
ค่ะ แต่พอยังไงไปเปิดยังน้ำยังมีอีก
มีอีกครับ
อ่า
เช็ดอย่างวันนี้พรุ่งนี้ขึ้นมาดูขึ้นมาอีก
น้ำ
อืม
เอาฝนที่ไหนใครมาสงน้ำไม่มีใคร
ก็มี
อืม
อย่างนี้เลยครับนะ
สุดท้ายเห็นว่าท่านนายอำเภอของที่นี่ก็เลยแบบว่ามาพิสูจน์
ไม่เชื่อก็มาพิสูจน์
โดยการที่ยังไงครับ
ครับการที่บอกว่ามีคนเอาน้ำไปใส่มั่งเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ
อ่า
ก็มาเช็ดออกหมด แล้วก็ปิด ประทับตาข้างไว้
อ๋อปิดเลยปิด
ครับปิดเลยปิดหมดเลยท่านนายอำเภอมาทำไว้ ก็ไม่ให้ใครเข้ามาแล้วปิดหมด
ปิดประตูปิดอะไรหมดเลย
ครับมิดหมด
ค่ะ
ทีนี้ก็ประทับตาไว้
อืม
พอครบ อาทิตย์หนึ่ง พากันมาทีนี้ พากันมาโอ้เต็มนี่แหละมาคอยดู
ค่ะ พอเปิด
ท่านนายอำเภอปีนขึ้นไป
ค่ะ
ชั้นผู้ใหญ่พากันปีนขึ้นไปไปเปิดดู ที่มาดูก็ไม่มีใครมาทำร้าย
ไม่มีใครมาค่ะมาเปิดมาแอบเปิด
แต่ต้อง ก็มาเปิดก็มีน้ำขึ้นมาจริง
โอ้ความศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ทีเดียว
ทีนี้ท่านนายอำเภอบอกว่า น้ำมันมาจากไหนท่านนายอำเภอก็น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็มหัศจรรย์ยังไงก็ว่าอย่างนี้ครับนะ
ทุกวันนี้ก็ยัง
เลยตั้งชื่อให้บอกพระพุทธรูปอุ่นเมืองนั่นแหละครับ
ค่ะ อ๋อแล้วทุกวันนี้ยังเปิดพระเกศไหมคะแล้วน้ำเอาไปทำอะไร
อาทิตย์ละครั้งครับเอามาผสมทำเป็นน้ำมนต์นะครับ
ค่ะ
ใครอยากได้กลับบ้านก็อธิษฐานเอาไปได้นะครับอยู่ด้านหน้าขวดมีบริการให้ครับ อยากจะพรมที่หลวงพ่อก็ได้นะครับ
แล้วเปิดวันไหนคะ
ไอ้นี้จำกัดวันไม่ได้ครับถ้าไอ้ในพุทธบาทหลวงพ่อหมดหลวงพ่อต้องเอาผสม
พระเกศ อ๋อถ้าน้ำในบาตรที่ให้
ครับ
พุทธศาสนิกชน
ครับครับครับ
มาขอมาทำบุญไป
ครับ ครับ
ถ้าหมดก็เปิดใหม่
ครับ ครับเอาผสมใหม่ครับนี่แหละ
แล้ว มีคนมาขอหวยถูกไหมคะ
ไอ้นี่ต้องการที่อย่างนี้ต้องไปเจดีย์นู่น
ที่ไหนคะอุ๊ยที่ไหน
ใครอยากจะสอบเป็นอะไรเป็นครูหรือเป็นอะไร
อ๋อจริงเหรอคะต้องเจดีย์ไหนคะ
ต้องเจดีย์ครับด้านหลังพระวิหารครับ
อ๋อ
พระพี่นางเขาช่วย
ครับนี่คือจุดที่2นอกจากเรามาไหว้พระขอพรกับพระอุ่นเมืองแล้วนะครับหรือวัดพระน้ำฮูนี่เอง ที่นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่เราควรจะมาสักการะมากๆนะครับนั่นคือพระอัฐิของพระสุพรรณกัลยานะครับซึ่งตรงนี้ พระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านนำมาพระเกศาแล้วก็พระอัฐิเนี่ยมากลับมาประเทศไทยเรานะครับก็มาประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเนี่ยเราควรมากราบไหว้ท่านนะครับ
ใช่ที่เมื่อกี้พ่ออุ้ยบอกหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ที่นี่เองและตรงนี้ มีทริคอยู่นิดนึงที่เมื่อกี้พ่ออุ้ยบอกจำได้ไหมที่ว่าใครจะแบบว่าเรื่องการสอบการเรียน
ส่วนสอบ
ก็มาขอพรที่นี่นะครับ
ดิฉันขอไม่มากหรอก ดิฉันขอให้บ้านเมืองสงบสุข
โอ้โหเล่นแรงนะเนี่ยเล่นแบบระดับประเทศเลยนะ
เอาไม่ได้หรอก
โอเค ครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามาวัดน้ำฮูนะครับวัดน้ำฮูเนี่ยจะมีศาลาอยู่กลางน้ำนะครับนี่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปของสมสามกษัตริย์นะครับจะมีพระนเรศวรมหาราชนะครับพระพี่นางสุพรรณกัลยาและพระเอกาทศรสนะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่เราควรมาสักการะนะครับและเคารพด้วยนะครับนอกจากว่าเรามาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของที่นี่แล้วนะครับที่นี่เป็นที่หนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้เชิญมาชมกันนะครับ
คุณพาร์ท
ครับ
ที่นี่คือวัดน้ำฮูใช่ไหม
ใช่
คุณตอบได้ไหมว่าชื่อทำไมถึงชื่อวัดน้ำฮู
นั่นน่ะสิ
รู้จริงเปล่ารู้จริงเปล่ามันนี่
แล้วเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันนี่มันนี่
ผมรู้แต่ว่าอุ่นเมืองเนี่ยนะกับเรื่องพระสุพรรณกัลยาแต่เรื่องชื่อเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
เมื่อกี้เราแอบถามพ่ออุ้ยมา
อ๋อว่าไง
ก็เพราะว่าที่บริเวณนี้เขาบอกว่ามีรูและน้ำมีน้ำผุดขึ้นมาตลอด
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดน้ำฮู
อื
คือชื่อแบบภาษาทางเหนือไง
ม อ๋อก็ฮูหรือลู
มาดู ดูซะดูซะจะได้รู้จริง
อ๋อี่
น
อ๋อมันมีเหตุมีผลอย่างนี้นี่
พาใครมาพาใครมา
โอ้โหนี่ผมอยู่ผมว่าผมมาเที่ยวเยอะเลยนะคุณนี่รู้แบบลึกๆเหมือนกันนะเนี่ย
เอาไม่ได้เดี๋ยว เสียหมดเสียหมด
หลังจากที่เราไปเที่ยวไหว้พระกันแล้วเนาะ
ไหว้พระ ไหว้พระคุ้มครองเดินทางปลอดภัย
เรามาเที่ยวกิจกรรมกันต่อ
เที่ยว
มันอือหือ
กิจกรรม มาหลั่นล้าธรรมดาชิวๆไม่ได้หรอ
โอ้ยมากับพัฒนาจะอย่างนี้ได้ยังไง
อ่ะกิจกรรมอะไรว่ามาสิ
ผมตั้งใจว่าจะอยากให้มาพายคายัก
พายคายัก
พายคายักลงน้ำไป
เหรอ มีพายคายักด้วยที่นี่
ใช่
จ้าเอ๋
เฮ้ยอะไรดำๆมาเนี่ย
เข้ามาแล้ว
<laughs> ฉันว่าฉันดำแล้วนี่ดำกว่าฉันอีกนะเนี่ย
แล้วเป็นใครคะเนี่ย
โดนแดดเยอะฮะ
เป็นใครเนี่ย
คุณเลยครับ
สวัสดีครับคุณเจนครับ
สวัสดี
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
คุณเจน
ครับ
เจน
มา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อยู่ๆมาจ้าเอ๋ตกใจหมดเลย
นะครับ
นี่อย่ามากลางคืนเนี่ยนะหัวใจจะวาย
อยู่กับตัวเองขาวนักแหละ
<laughs> อย่างนั้นฉันก็พองกว่าละ
ครับ
อ่ะ
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวงง
ยิน ดีต้อนรับเข้าสู่ปายคายักครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงว่าเดี๋ยวพาเราไปเที่ยวพายเรือคายักกันแบบไหนยังไง
ไปล่องลำน้ำปาย
ลำน้ำปาย
นะครับ
ระยะทางขนาดไหนครับ
ระยะทางก็ประมาณเกือบ7 กิโลเมตรนะครับ
และอากาศแบบนี้กับตอนไหนถึงจะ work สุด
โอ้โหไม่ต้องกลัวเลยครับเราจะมีทั้งฝูงนกนะฮะเราจะมีทั้ง ชีวิตและก็วิถีของชาวบ้านสองข้างทางสองลำน้ำนะฮะ
ฝูงน้องนก
ฝูงน้องนกนะ <laughs> ไม่ใช่ฮะ <laughs> ฝูงนกนะไม่ว่า
นกอย่างเดียวเหรอไม่ใช่นกคอนโดนะไม่ใช่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> คุ้นๆจังเลย
อ่ะทีนี้พายเนี่ยหมายถึงว่าเป็นลำเป็นพายแบบเป็นเรือเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเป็นเรือคายักเลยครับ
แล้วคือเป็นคนอ่อนไหวอะแบบว่าแรงไม่ค่อยมีถีบอย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คือ
พายอย่างเดียว
พายอย่างนั่งอย่างเดียวได้ไหม
นั่งอย่างเดียว ได้ครับเพราะว่าตลอดเส้นทางนะตลอดทริปเนี่ยเราจะมีไกด์นะฮะนำทางไปโดยตลอดเส้นทาง
เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะผมอยากให้มีรสชาตินี่คุณนะมีเจ้าหน้าที่พายเดี๋ยวผมพายเอง ผมอยากผมให้แบบแรงฮึดไง
ดูแบบนั่นนะ
ใช่
โอ้โหขอโทษทีผมว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปพายผมอยากรู้นิดนึงนอกจากพายเรือคายักมีกิจกรรมอย่างอื่นไหม
ผมมีกิจกรรมสำหรับ ทางบริษัทนะครับ
ครับ
ค่ะ
จะมีไม่ว่าจะเป็น trekking นะครับคือก
Trekking นี่คืออะไรอะ
อ่ะ
ารเดินป่าท่อง
trekking นี่คืออะไร
เดินป่า
ธรรมชาติ
อ๋อ
กิจกรรมใช้เวลานานไหมคะถ้าไปเดินป่า
ถ้าไปเดินป่าเนี่ยก็จะมีทริปไม่ว่าจะเป็น one day หรือว่า two day
อ๋อ
นะก็มี
1 วัน1คืน1 วัน
ใช่หนึ่งวัน
แล้ว 2 วัน1 คืน
หรือว่า 2 วันคืนก็ได้
ใช่ครับมีวิถีชีวิตของ
อ่ะ
เขาเรียกว่าชาวเขานะฮะ
น้องนก อ๋อวิถีชีวิตของชาวเขา
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นเผ่าลีซูก็ดีลาหูก็ดีนะครับเราจะมีการพัก
อ๋อ เนื่องจากเวลาเราน้อยอะวันเนี้ย
ครับแต่วันนี้
เราก็
ลงเรือก่อนดีกว่า
ต้องลงเรืออย่างเดียวแต่ว่าอย่าลืมว่าปายยังมีที่เที่ยวเยอะ
ใช่แล้วครับ
ไม่รู้ว่าแต่ผมขอพายเรือก่อน
โอเคเราพร้อมแล้วเดินทางเลย
ไป พี่นำ ครับตอนนี้เราอยู่ท่าเรือบ้านตาลเจ็ดต้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาพายเรือคายักกันนะครับ
จะล่องแม่น้ำปาย แล้วก็เขาบอกว่าทางทีมคายักอ่ะเขาบอกว่าเราจะได้ไปชมหมู่บ้าน 12 ปันนาด้วย
งั้นเดี๋ยวลองตามไปดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เผื่อฉันจะเจอญาติ
อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวตามมานะครับ
ไป เอาลำไหนเอาลำไหน
โอ้ได้บรรยากาศหนึ่งบรรยากาศดีมาก มาไปลำน้ำปายนี่โอ้โหจะได้เลยนะเนี่ยโดยเฉพาะมีไกด์เก่งๆแกล้งบ่อยๆเนี่ยชอบ
อย่าเขินเลย
ปล่อยเขาพาย น้ำเย็นมากเลย
ครับน้ำเงินเก็บไม้พายครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรปล่อยไปครับ
เข้าซ้ายเลยพี่เข้าซ้ายเลย
โอเค
พายซ้ายมือ
เก่งเก่งเก่งใช้ได้
จะเป็น
มาเลย
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยม
นกพวกนี้เป็นนกอะไร
มีหลายประเภทเลยครับ
แล้วสายที่เรามาเรียกว่าแม่น้ำ
แม่น้ำปายครับ
เป็นไงสนุกไหม
ก็แบบว่า ทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะแบบภูเขาสลับซับซ้อน
อยากจะบอกว่าการที่มาท่องเที่ยวในการพายเรือคายัคที่ลำน้ำปายแห่งนี้นะครับ อย่างหนึ่งเลยที่มีความแตกต่างคือตอนเช้าเนี่ยเราจะเจอทะเลหมอกแถวนี้แต่ตอนเย็นแบบนี้นะครับ
ชมพระอาทิตย์ตก
ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยแล้วที่สำคัญก็คือเราสามารถจะชมนกตอนกลับรังได้ด้วยซึ่งนกจะมาเป็นฝูงมากสลับกับขุนเขาที่สลับซับซ้อนตรงนี้สวยงามมาก
ไม่ใช่กวนน้องชื่อนกเหรอ
อุ้ยน้องนกอยู่คอนโด นี่ยายพยูนลงน้ำเลย
อ้าวหมูดอยไม่ใช่เหรอ
แหมไปเลย